สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มีเมนูปากเป็ดเนาะพี่น้อง ปากเป็ดเพิ่นหมักมาแล้วครับนี่ นี่ถุงละเคิ่งโลพี่น้อง ตำกระเทียมใส่จักหน่อยครับ ให้มันหอม สิอบพี่น้อง อบกินกับตำบักหุ่งครับ มาติดตามรับชมนำกันครับ ใส่กระเทียมกับต้นรากผักชีนะพี่น้อง น้ำมันหอยพี่น้อง เพิ่มรสชาติ ขาดบ่ได้ครับ น้ำตาล จะได้หวานๆ จักหน่อยครับ ชูรส ซอสแม็กกี้ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ วันนี้อ้ายทองก็มีเมนูส้มตำพี่น้อง ส้มตำปูปลาร้านะครับเนาะ กับปากเป็ดพี่น้อง ปากเป็ดอบนะครับ ปากเป็ดอบ แจ่วใส่ดีพร้อมนี่พี่น้อง มา มาครับ มากินนำกันครับ มีข้าวเหนียวพร้อมครับพี่น้อง วันหยุดครับวันนี้ วันหยุด หาหยังกินแซ่บๆ เนาะ ไปครับ กินนำกันครับ ครับ เพียวๆ เลย มาครับ มากินปากเป็ดพี่น้อง กรอบหลายครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ ข้าวเหนียวพี่น้อง <coughs> มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันครับ ส้มตำปากเป็ดอบครับ บ่ได้ย่างครับ ขี้คร้านก่อไฟ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ปากเป็ดเพิ่นขายกะโลละ 200 พี่น้อง ครึ่งกิโลกะ 100 ครับ โอ้ ตำบักหุ่งคือแซ่บ เผ็ดแซ่บน้อ นี่ครับ ปากเป็ด โอ้ เข้ากันพี่น้อง <coughs> ปากเป็ดกับตำบักหุ่ง ยังแซ่บอยู่พี่น้อง ขอเป็นอันสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปกินหลังไมค์ต่อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง กินบ่หมดหรอกครับ เดี๋ยวไปกินต่อหลังไมค์เนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามช่องอ้ายทองออนทัวร์นะครับเนาะ โอ้ เจอไปสองเป๊ก ลิ้นพันแล้วพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ด เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ